สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ มีหมีมีหมีหมี เดี๋ยววันนี้เราไปจับหมีกัน หมีนะครับผมทำอะไรก็อร่อยนะ มีใครเคยกินหมีมั่ง หมีกินไม่ได้นะฮะ พูดเล่นนะครับผม กินไม่ได้ เลียได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวนี้เราไปจับหมีนะครับ แล้วก็หมีที่พี่จะจับจะเป็นเสียงดังไปไหมเนี่ย เสียงดังไปขออภัยนะครับ หมีที่พี่จะจับนะครับ พี่จะไปจับหมีป่าแดง ก็คือหมีปกตินะ จะหาเลเวลสูงๆหน่อยนะครับ เพื่อมาทำพ่อพันธุ์นั่นเอง คือพี่มีชิปหมีแสงอยู่นะครับ จะเอามาผสมพันธุ์กับหมีธรรมดา ซึ่งเราก็รู้แหละว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะได้มาเป็นเป็นหมีธรรมดาใช่ไหมตัวแสงนะครับ ผสมกับตัวธรรมดาก็จะได้เป็นตัวธรรมดา แต่ว่าพี่อยากทำสีไง อยากทำสีสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำลูกกัน แต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้นะ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปจับหมีนะครับ หมีปกติแล้วก็รีวิวก่อนนะครับ เป็นเฮ้ย เฮ้ยตกน้ำมองไม่เห็นทาง โอเคว่ายน้ำไปก็ได้วะเดี๋ยวก็ถึงทางขึ้น เฮ้ยถึงไหนวะเนี่ย เดินไปนี่ไม่เห็นทางเลยนะมืดตื้อเลย โอเคครับผมเดี๋ยวพี่วิ่งไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววิ่งไปเอาน้ำผึ้งก่อนนะครับ พี่ทำน้ำผึ้งไว้ที่ป่าแดง เพื่อจะเอาเป็นวัตถุดิบในการจับเขานะครับผม ไป เอาละครับผมใกล้จะถึงจุดที่พี่ทำรังผึ้งไว้แล้วนะครับ เอาบอกก่อนเลยว่าถ้าน้องคนไหนยังทำรังผึ้งไม่เป็นนะครับรังผึ้งสามารถทำได้ที่เลเวลห้าสิบแปดนะครับ ถ้าอ้ายจำว่าผิดเด้อไหนลองดูติ ไม่ใช่นี่หว่าห้าสิบเก้าครับผมนี่ แต่ว่าการทำรังผึ้งนะครับผมจะต้องมีวัตถุดิบเป็น sap นะครับ sap นั้นก็คือยางไม้นั่นเอง เราจะต้องทำให้นี่ก่อนนะน้อง Tree Sap Trap นะครับผมก็คือต้องใช้อันนี้นะครับผมไปปักอยู่ในต้นไม้ใหญ่ๆในป่าแดงนะครับ แล้วเราก็จะได้มาเป็น sap นะครับ ใช้เวลานานพอสมควร เพราะฉะนั้นควรทำสักสองอันนะครับ เอาไปปักไว้แล้วเมื่อได้มาเป็น sap นะครับ เราก็เอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำรังผึ้งนะครับผม แล้วก็เอารังผึ้งมาไว้ที่ป่าแดงนะฮะ เอามาเกาะไว้ที่ป่าแดงแบบนี้ แล้วก็ใส่เป็นดอกไม้แลนะครับ พอใส่ดอกไม้แลแล้วนะครับผม แล้วก็รอเวลา เขาก็จะผลิตมาเป็นรังผึ้งให้เรานะครับ เนี่ยพี่เอาใส่ไว้แถวๆเนี้ย พี่จำได้อยู่ว่ามันจะสุดเขตป่าแดงนะครับ แล้วน้องดูดิ เดินมาโคตรไกลอะ <laughs> ตั้งแต่เสาแดงอะทำไมพี่ไม่ขี่นกมาวะงงตัวเองกัน ข้างล่างมีเหตุครับ ข้างล่างมีเหตุ มาเลยมาเจอซีซ่าหน่อย <laughs> มาตีใครวะ แต่เธอระเบิดเหรอมา มานี่ซีซ่านะครับผม กีก้ายังตกประเด็นมาแล้วนะบอกเลย อย่าอย่ามาห้าวนะฮะ อย่ามาห้าวเนี่ยน้อง sap นะครับ เนี่ยอันนี้คือ tree sap trap นะครับผมที่พี่บอกนะ ส่วนอันนี้นะครับผมจะเป็นรังผึ้ง อ่า มองไปเห็นดิ ไม่เห็นว่ะ บางอันอ่ะ มันอาจจะติดบั๊กนะครับ มันอยู่ที่ดวงเลยแหละ คือประมาณว่ามันจมไปในต้นไม้นะครับทำให้เรามองไม่เห็นนะ เปลี่ยนมุมมองก็มองไม่เห็นบ้างหรือว่าต้องลงจากหลังซีซ่าวะเนี่ย อ่ะซีซ่าคอยป้องกันให้ด้วยนะ ตั้งซีซ่าเป็นไอ้นี่ก่อนนะฮะ Attack Target โอเค ระวังหลังให้ด้วยนะครับ มองสิมองเนี่ยบางครั้งบางทีมันจะติดบั๊กแบบนี้น้อง คือมันแก้ไม่ได้เลยนะ ติดบั๊กแบบนี้เนี่ย ดูดิ เสียไปเลยหนึ่งลังนะครับ ลังนี้ได้ไหม นี่อันนี้ได้นะครับผมเปิดดู โอ้โหได้อย่างเยอะน้องดู พี่มาทำไว้แบบจำไม่ได้ว่า อี พี ที่เท่าไหร่นะครับผมทำไว้จนลืมแล้วอะ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ จะบอกว่าเฮ้ยพี่เปิดพัดลมไว้เสียงเข้าป่าวะขออภัยนะ โอ้เสียงน่าจะเข้านานแล้วเนี่ย โอเคแล้วน้องขออภัยนะครับผมพี่ถอดปลั๊กพัดลมแล้วน้ำผึ้งนะครับ มันจะหมดอายุไวมากเลยนะครับ วิธีที่ชะลอได้นิดนึงก็คือการที่เราเอาใส่ไปในตัวสัตว์นะครับ อ่ะ เอาใส่ไปในคุณซีซ่านะครับผม คุณเลสซีซ่า อ่ะฝากไว้ก่อนนะลูกนะ โอเค เราได้มาครบแล้วนะครับผมมีอานมามียาคูณสิบมีของที่เขาชอบนะครับ ส่วนน้องคนไหนนะครับ ที่เลเวลไม่ถึงห้าสิบเก้าอ่ะที่จะสามารถ craft รังผึ้งได้นะครับ พี่จะบอกว่าเขากินทุกอย่างนะ คุณหมีอ่ะ เบอร์รี่ก็กินนะครับผมแต่หลักๆเขาจะกินเนื้อนะฮะ ก็คือจะกินเนื้อมากกว่ากินเบอร์รี่นะครับ จะจับง่ายกว่านั่นเอง อันนี้ตัวอะไรวะ นี่ตัวอะไรอ่ะ นี่หมีเหรอ ในเลเวลอะไรอ่ะ ร้อยสามสิบห้าเหรอ งั้นนะก็ตายซะ น้อยไป น้อยไป น้อยไปที่จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับผม พี่มีชิปอยู่ที่บ้านนะครับ เป็นตัวเมีย ได้ชิปมาสองอันตัวเมียทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นนะครับ พี่จะต้องพยายามวิ่งหาตัวผู้ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ลงไปเอาชิปใหม่ได้ หมีข้างหน้าครับหมีข้างหน้าเลเวลอะไร ส่องดูดิ นายเลเวลอะไรนาย นายเลเวลอะไร เฮ้ย เลเวลสิบห้าเหรอ ฮะ ตกใจหมด เห็นเลือดสี่เลขสี่นำหน้า พี่นึกว่าเลเวลสี่ร้อยห้าสิบป๊าดทุตบทีเดียวตายเลย เสียดายอะสีสวยด้วยน้อง โอ้สีขาวสวยเลยนะ แต่ว่าหมีที่พี่จะทำนะครับผมผสมลูกพี่ตั้งใจไว้จะทำสีเขียวดีไหม จะทำเป็นแบบ bear hug นะครับผม เป็นสีเขียวเหมือนฮักไง ยักษ์เขียวฮักนะครับผม แล้วก็มันก็เป็น bear ใช่ไหมก็เป็น bear hug นี่ แต่วันนี้เราหาจับคุณพ่อเขาให้ได้ก่อนนะครับผม วนมาสักพักก็ยังไม่เจอเลยเนี่ย เจอหมีตัวที่สามแล้ว ไปดูกันเลเวลอะไร นายเลเวลอะไรนาย เฮ้ยสามร้อยเก้าสิบได้ว่ะได้ว่ะ ได้ว่ะ แต่ว่าประเด็นคือพี่ลืมเอานี่มาว่ะ ลืมเอา spike มานะครับผม เอามาล้อมนะครับ จากที่ป่าแดงไม่ล้อม spike นี่ถือว่าเป็นอะไรที่พลาดมากเลยนะ อ่ะพี่ไม่หนีหรอกนี่ ปล่อยให้มันตีเลยครับผม นี่เนี่ย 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 นี่นะครับผม เราเกาะหนาอยู่แล้วนะครับผม อ่า คุณซีซ่าพี่เกาะหนานะครับ ปล่อยให้มันตีไปเลยนะฮะ เดี๋ยวสามร้อยเก้าสิบแล้วลูก ไปอยู่ด้วยกันนะ อุ้ย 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 ยิงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยิงเข้าไปดิครับผมแสกหน้าเข้าไปดิกัดมาดิไม่กลัวนะฮะ ไม่กลัวนะครับ อ่ายืนแรกเลยครับผมไม่ต้องวิ่งนะครับผมเอาหนีเหรอหนีเหรอจะหนีไปไหนหนีไปไหนยิงดิเจ๊ยิง ยิงดิยิงดิ ยิงดิยิงดิ เฮ้ยยิงดิเจ๊ เฮ้ยไปกดเล็งเป้าเฉยอะมีหน้ายิงไม่ ตามไปตามไป เทอร์เบิร์ดจะตามมานะครับ เมื่อกี้พี่ไปกดไอ้ตุ่มเล็งเป้าไงมันเลยวิ่งช้านะครับ เนี่ยว่าไปนู่นแล้วน้อง ตามครับจังหวะนี้ตามก่อน อืมไม่โดนป่ะ ไม่โดนแล้วป่ะ ไม่ทันว่ะไปตามไปก่อนครับผม วิ่งหนีลูกวิ่ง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 มันติดแล้วมันติดแล้วมันติดแล้วเฮ้ยงูกัด ไอ้งานงอกแล้วงูกัดไปไปไปวิ่งวิ่ง เจ๊เจ๊เจ๊ฟันฟันไม่ทันว่ะเนี่ยน้องป้าแดงมัน โอ้โห taming effect เหลือสี่สิบสี่ โอ้ยตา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 ย อะไรวะเนี่ย บวกแปดสิบหกเลเวลเองอะ โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเลยครับผมรอนานไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ใส่เป็นยาคูณสิบไปก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเนื้อน่องก็ได้น้องดูว่าเนื้อน่องจะกินเท่าไหร่นะครับ เนื้อน่องได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่เนื้อน่องนะครับจะน้อยกว่าน้ำผึ้งแน่นอนนะครับสิ่งที่เขาชอบที่สุดนะครับผมก็คือน้ำผึ้งแล้วก็ kibble ของคาโนซอรัสนะครับอันนั้นคือชอบพอๆกันเลยนะครับที่พี่ไปดูมานะจะใช้ในจำนวนที่เท่ากันนะครับ ต้องระวังภัยให้เขาด้วยว่ะพี่แบบอยู่ไม่สุขเลยเนี่ย ระแวงมากเลยเนี่ย โอ้โหเสียดาย taming effect เลยครับ เพราะเราจะเอาไปทำพ่อพันธุ์ไงอยากจะได้แบบตัวที่ดีที่สุดนะครับ อานของเขานะครับจะครับได้ที่ประมาณเลเวลสี่สิบห้าหรือเปล่าถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้เหมือนเดิมนะครับผมและของที่ชอบก็อย่างที่บอกนะครับเป็นน้ำผึ้งนะฮะหรือว่า kibble ของคาโนซอรัสนะแต่ว่าหากน้องยังเลเวลไม่ถึงที่จะทำน้ำผึ้งหรือว่าไม่มี kibble ของคาโนนะครับผมก็ใช้เป็นเนื้อน่องแบบนี้ก็ได้นะครับแต่จะขึ้นน้อยๆแบบนี้เห็นไหม ขึ้นน้อยนะ เราใช้เป็นน้ำผึ้งเลยดีกว่านะครับคิดว่าไม่น่าจะเกินสี่ห้าอัน ไป อ่ะคิดว่าไม่น่าจะเกินหกคำนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็ระวังภัยก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าน้องครับผมพี่ใจคอไม่ดีนะครับกลัวตัวอะไรมาตีนะ ถ้าเราเล่นออฟไลน์นะครับวิธีการป้องกันก็คือออกไป save ก่อนนะครับให้เรายืนจ้องเขาแบบนี้แล้วออกไป save นะครับอย่าไปจุดอื่นแล้วไป save นะกลับมาเขาอาจจะหายได้นะครับโดยเฉพาะออฟไลน์หายบ่อยมากนะครับ หรืออีกเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วจะฟันดิเจ๊ฟัน เกือบไม่ทัน เฮ้ยรถปะน่ะ โอเคครับผมเมื่อกี้ยังทันอยู่เห็นไหมเห็นไหมยังพูดไม่ขาดคำเลย แต่ว่าอีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็คือให้เราไปที่อื่นเลยไปอยู่จุดอื่นที่แบบว่าไม่ต้องให้เขาอยู่ในสายตาเรานะครับเหตุการณ์ตรงนี้มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมและเราต้องมั่นใจก่อนว่าอาหารที่ใส่ไว้ในตัวเขามันพอเพียงนะครับผมต้องมั่นใจว่าค่าสลบนะครับผมมันจะต้องไม่ตื่นก่อนที่เขาจะ เป็นของเราอะแหละอ่ะโอเคเนาะ <laughs> ใช้คำพูดไม่ถูก โอเคครับพี่ดูแล้วน่าจะโอเคอยู่เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้พี่ไปแล้วล่ะอยู่ไม่ได้นะครับอยู่เดี๋ยวตัวอะไรมาตีนะครับเพื่อให้เหตุการณ์ตรงนี้มันสงบลงนะครับผมไปกันดีกว่า แล้วเราค่อย request เขาที่หลังไงน้องเดี๋ยวเราก็พอไปพ้นจากเขาแล้วนะครับผมแบบว่าให้มันพ้นจากตรงนี้แล้วเราก็เปิดดูในรายชื่อสัตว์นะครับเดี๋ยวเขาได้ปุ๊บเขาก็จะมาโผล่ในรายชื่อสัตว์ของเราเองนะฮะ เอออย่างของพี่มีตอนนี้สามสิบเอ็ดตัวใช่ปะอ่ะวิ่งไปก่อนครับผมไปให้ไกลก่อน เฮ้ยตัวอะไรกัดวะเนี่ย ดีโล <laughs> มันใช่เรื่องไหมมันใช่เรื่องไหมทะลึ่งเหลือเกิน เอาละครับตอนนี้พี่ก็อยู่ที่เกาะคาโน่นะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบความโหดของเขาหน่อยละกัน อ่ะเรามาดูกันก่อนเลยนะครับที่พี่บอกว่าเมื่อเขาได้แล้ว รายชื่อลูกเราจะเพิ่มขึ้นนะครับผมเห็นปะจากสามสิบเอ็ดตัวนะครับตอนนี้ก็มีสามสิบสองตัวแล้ว มาทำการ request กันครับ นะครับผม request มา อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคมาแล้วครับผม ดูหน้าตาหน่อยเป็นไงนี่หน้าตา น่ารักเกิน อ่าได้มาที่เลเวลสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะครับผมเลือดมาอยู่ที่ หกพันแปดสิบ นะครับรับน้ำหนักได้ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ damage นะครับได้มาที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ดอู้ speed สองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ยังเยอะนะครับผม อ่าเดี๋ยวใส่ไปเป็นสร้อยคอนะครับแล้วก็เป็นอานขาวธรรมดานะครับวันนี้ เราขึ้นขี่ดิ ปึ๊บก็ให้นี่ครับผม อ่ามาทดสอบ skill หน่อยนะครับพลังโจมตีหลักของเขานะครับคือการกัดแบบนี้นะครับจะโจมตีเข้าครั้งละห้าสิบนะครับต่อ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าลงปัดซ้ายขึ้นดิ ปัดซ้ายขึ้นนี่เป็นการตบครับอันนี้คือท่าโจมตีรองนะครับ จะตีเข้าครั้งละหกสิบห้านะครับผมเออต่อ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนลูกพี่ตัวนี้นะครับผม damage อยู่ที่ห้าร้อยก็เอาหกสิบห้าคูณห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับแล้วกดเปอร์เซ็นต์จะได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับต่อการตบหนึ่งครั้งนะเออแล้ว skill ของเขานะครับเขาจะมี skill คล้ายๆแรดอ่ะเนี่ยจะทำการวิ่งแบบเนี้ย นี่นี่มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าเร็วน้องๆแกรีวีมัดเลยอ่ะดูดิ เร็วไหม เริ่มเร็วแล้วนี่นะครับผมนี่มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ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 ซิกแซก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 โอ้โอ้โอ้โจทย์เยอะโจทย์เยอะโจทย์เยอะ แต่ว่าเขาจะไม่มี skill แบบชาร์จโจมตีสิบเท่าเหมือนกับคุณแรดนะครับแค่วิ่งเฉยๆไง อ่ะ ปัดซ้ายลงนี่มีการยืนขู่เลยครับผมนี่ ปัดซ้ายลงนี่ยืนขู่ยืนขู่อะไรละเพื่อนอะไรละเพื่อนตบไปดิ ตบไปดิครับตบเลยครับลุมมาเลยลุมมาเลยฮะเสร็จไปหนึ่ง ตบไปดิเป็นไงครับผมเรียบร้อยกันไปแล้วความสามารถนะครับผมเขาสามารถฟาร์มได้ทุกอย่างเลยไหม ไม่แน่ใจฟาร์มไม้ได้ป่ะลองดิ อืมตบไม้เข้าไป เดี๋ยวดิรีบจังเลยคุณแมงป่อง อยากโดนเหรออยากโดนเหรอมา มาเอาดิครับเอาดิฮะเอาดิฮะแค่กัดธรรมดาก็ได้ฮะ เป็นไงครับผมแป๊บเดียว หายว่าไปกับตาเลยนะฮะ นี่นะครับ ฟาร์มเบอร์รี่ได้นะครับผมฟาร์มเนื้อได้ ไม้ก็แทสไม่ได้มั้ง ได้ไหมลองดูดิ ไม่น่าจะได้นะ อืม นี่แน่ นี่แน่ ตบดิ นี่แน่ ได้ไหม ได้ไฟเบอร์น้อง ได้ไฟเบอร์นะครับ แต่ไม้กระแทสนี่ไม่ได้นะครับ ลองอัพเป็น damage ดูดิ ในครั้งละยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ พอได้อยู่ พอได้อยู่ อัพไป โชว์เขาให้ฮะ ไป ไปหาตัว T-Rex ครับ เจอแล้วครับผม วนหามาทั้งคืนอะ T-Rex อะ เพิ่งเจออะสองตัวหรือเปล่าวะ มันจะเห็นสองตัวปะวะ มาสองตัวอย่างนี้แจ่มครับโหเลเวลสิบห้าเลเวลสิบห้าตายแล้วเลเวลสิบห้าตบสองทีตายน้อง ตัวนี้เลเวลอะไรสองร้อยสิบเหรอ มาสิฮะ มาสิครับสองร้อยสิบมาเลยหลุมหน้าหลุมหลังนี่น้องหลุมหน้าหลุมหลังเหรอ อืม skill การตบของเขามันช้าไปนิดนึงอะน้อง แต่ว่าไอ้ skill กัดเนี่ย เออ ถ้าโจมตีหลักเนี่ยไวอยู่นะฮะ กัด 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 เจ็ดร้อย หนึ่งร้อย เรียบร้อยไปดิครับ เรียบร้อยไปดิครับ ชิวๆฮะ อยากเจอเลเวลสักสี่ร้อยห้าสิบนะครับ หาไม่ได้ หาไม่ได้เลยอ่ะ เกาะคาโน่อะไรวะ อ่าอีกหนึ่งตัวครับผมข้างหน้าครับ อีกหนึ่งตัว เลเวลอะไรนาย มา ขอโทษหน่อย โอ้โห เลเวลสามสิบอีกแล้ว สามสิบอีกแล้ว อืม อะไรกันเนี่ย สามทีตายฮะ โอ้โห หาตัวโหดไม่ได้เลย โอเคครับน้องก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปจัดหนักจัดเต็มกับตอนที่ทำลูกดีกว่านะครับ เออ เดี๋ยวมาดูลูกเขาดีกว่า ถึงตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปไฟกีก้าเลย เราเดี๋ยวเราจากกันด้วยท่าแบบว่า skill skill <laughs> น่ารักน่ารักนะฮะ ดูดูดูปึ๊บปึ๊บนี่ <laughs> bye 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 ท่านผู้ชมนะฮะ โอ เคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ
I love you.
เดี๋ยวคลิปหน้าเราหาอะไรคั่นกันสักอย่างหนึ่งแล้วก็คลิปต่อไปก็ไปผสมพันธุ์หมีนะฮะ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับวู้ฮู้ฮู้คุณหมี